งานของอสมเนี่ยเป็นงานจิตอาสาค่ะ เมื่อชาวบ้านเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุนะคะ อสมจะต้องเข้าไปถึงทันที เพื่ออยู่ดูแลคนไข้เหล่านั้นก่อนที่เขาจะได้พบพยาบาลหรือพบหมอค่ะ ยายเป็นไงคะ มาดูแลสุขภาพยายเหมือนเดิมค่ะ วัดความดันแล้วก็เอาผลส่งหมอดูแล
เราเปรียบเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน เวลายามเจ็บป่วยเราก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
วอนสังวรอยู่บ้านไหม
อ๋ออยู่ครับ คุณลุงมีอะไรครับ
โอ้นี่นะลุงปวดท้องเริ่มถือยามาหาเนี่ยดูยาให้ลุงหน่อยดู
บางทีเราก็ไม่สามารถที่จะรู้ไปซะทุกอย่างนะครับ สงสัยอะไรก็จะถามหมอครับ เอาอย่างนี้ดีกว่านะผมพาไปหาหมอเนาะ
เอาเอาดิ
อ่ะไปไปคุณลุง
เมื่อมีการเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ในละแวกของเขาเนี่ยครับอสมเขาจะเข้าไปถึงก่อน เพราะถ้าจะรอหมอเนี่ยต้องใช้เวลานานกว่าจะเข้าไปถึง เพราะนั้นพอดี เอ ไอ เอส เข้ามาคุยนะครับมาสร้างแอปพลิเคชัน เพื่อจะให้อสมเนี่ยได้มีโอกาสแชร์ข้อมูลแชร์ภาพ จะทำให้เราทำงานได้รวดเร็วขึ้นและทั่วถึงครับ
โรคระบาดในตอนนี้ที่ต้องระวังก็คือโรคไข้เลือดออก เด็กๆตัวร้อนหรือว่าอะไรนะครับ ก็ให้ ขอตัวก่อนนะครับ
โอ้ยไม่ลงเลยตัวร้อนสามวันเลยเนี่ย มิงกันไหมลูกหนูจ๋า มิงจ๋า
เป็นยังไงบ้างครับคุณพี่
โอ้ยไม่ลงเลยตัวร้อนจีเลยลูก
เรียกรถให้หน่อยครับเรียกรถให้หน่อยครับ
ครับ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 
เร็วๆค่ะ
ไหวไม่ไหวจริง
นี่ รถใกล้จะมาแล้วครับผม ไม่เอาเลยครับขึ้นรถกันเลยครับคุณพ่อ รับรับเด็กเลยครับ รับเด็กรับเด็ก
เด็กนะคะ
ถ้ายังไงเราผมจะติดต่อไปนะครับ ไปเลยครับไปเลยครับ
คุณครับขอบคุณครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับมันเป็นหน้าที่ของอสมครับผมไม่เป็นไรครับ
ตะวอนรองเท้าแกผิดข้าง
ครับ โอ้
โอ้
สงสัยผมจะรีบเกินไป
ชาวบ้านจะได้ประโยชน์ตรงนี้ครับ เช่นโรคไข้เลือดออกใช่ไหมครับ อสมจะสามารถลงไปควบคุมป้องกันโรคได้ทันท่วงที
โอเคครับตาขอบคุณมากครับผม
เดี๋ยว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 ดูยาให้ตานิดหน่อยนะยาอะไรนั่นนะดูให้หน่อยดู
ครับ โอ้ได้เลย นี่ครับ จะถามหมอให้ครับ
แอปนี้ดีค่ะ เพราะว่าในแอปจะมีข้อมูลแล้วก็มีรูปภาพใช่ไหมคะ เมื่อนัดประชุมกันเนี่ยก็เรากดหนเดียวเท่านั้นน่ะก็จะกระจายไปทั่วแล้วรวดเร็วดีมากจริงๆค่ะ
เพราะความเจ็บป่วยไม่มีวันหยุด วันนี้ อสม จะทำหน้าที่ได้ฉับไว แม่นยำ เต็มประสิทธิภาพมากกว่าเดิม ด้วยแอปพลิเคชัน AIS อสม.ออนไลน์ จะพัฒนาเพื่อให้คุณภาพชีวิตของชุมชนไทยดีขึ้นอย่างยั่งยืน อีกหนึ่งความมุ่งมั่นของ เอ ไอ เอส ในการสร้างนวัตกรรมเพื่อสังคมไทย